โอเคครับ ก็อยู่กับผมนะครับ MrtJoker วันนี้เราก็จะมาทำย่างไก่นะครับ ด้วยรอนสันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไก่นะครับ เนื้อไก่ ซอสหมักนะครับ แล้วก็เป็นฟอยล์ นะ แล้วก็เป็นรอนสันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า เอาไก่เนี่ยย่างด้วยรอนสันนะครับ มันจะกินได้หรือเปล่านะครับ มาลองทำกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ ก็หมักไก่ก่อนนะครับนี่อุ้ยลืมเปิดเดี๋ยว เปิดแป๊บนึงนี่ หมักไก่นะครับ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็มแค่นี้พอนะ หมักแบบเฟี้ยวๆ อืมอย่างยาก นี่นะครับหมักไก่ เดี๋ยวไปตัดเอา เรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่หมักครับ ไก่หมักแล้วก็เดี๋ยว ขั้นต่อไปนะครับ เอาไปห่อฟอยล์เลย เดี๋ยวไปตัด ใส่ทันทีห่อไงวะ
ห่อที่เนื้อไปเลยอะ
ใช่ เหลืออีก นี่นะครับ เอาไก่ห่อฟอยล์นะครับ เอ้ย เอาฟอยล์ห่อไก่ <laughs> ฟอยล์ห่อไก่นะครับ นี่ ไก่ที่หมักเนี่ยใส่เข้าไป ไก่ย่างด้วยรอนสันนะครับ ห่อเข้าไป อย่างนี้ ห่อสักสองชั้นนะครับ เพราะว่ารอนสันไฟแรงนะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราห่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะราดรอนสันลงไปนะครับ จะดูว่า จะกินได้หรือเปล่าได้รอนสันย่างไก่เนี่ย นี่ซูมนี่ซูมนี่เลย โอเคเดี๋ยวแกะแป๊บ นี่นะครับ พร้อมแล้วนี่รอนสันเห็นนะ เห็นรอนสันไหม เห็นไหมไอสัตว์
เห็นครับ
เออ เห็นรอนสันแล้วก็ราดไปนะครับ ราดไป จุดไฟไปด้วยได้เฟี้ยว โอ้ย โอ้ยเชี่ย นี่นะครับรอนสัน ราดลงไปราดลงไป เราจะดูว่ามันจะกินได้หรือเปล่า โอ้ย ฮ่าโป ด้านหนึ่งนะครับด้านด้านเมื่อกี้เราย่างไปแล้วนะ ดูอีกด้านหนึ่ง อุ้ย ยังเดือดยังเดือด ไฟแม่งแรงจัด บอกเลยนะครับคลิปนี้สุดจัดประหลัดบอกนะครับ โอ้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 เชิต โอ้เชิต เด็กๆหนูๆอย่าทำตามนะครับมันอันตรายครับอย่าทำตามนะพี่ขอร้องนะ ไม่อยากดังนะครับ โอ้ยเดือดจัดอ่ะบอกเลยว่าเดือดจัดอ่ะคลิปนี้ ใกล้หน่อย ให้เห็นแบบ ประกาย โอ้ยเหี้ย อย่างร้อนอะ โอ้โหไหม้นะครับข้างล่างไหม้แล้วกระทะร้อน กระทะร้อนจัดข้างล่างไหม้แล้ว วางพื้นแล้วกันดูดิ ไหม้แล้วเนี่ยเห็นนะดำๆ พังกระทะพัง เฟี้ยวอ่ะ สักรอบ โอ้ยช็อตเมื่อกี้ มือแทบหาย หมดแล้วรอนสันหมดแล้ว หมดน้ำหมดแล้ว
หนึ่งกระป๋อง
หนึ่งกระป๋อง หมด เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูว่า มันจะสุกหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าสุกนะเดี๋ยวเราลองดู นิ่มโคตรนิ่มอ่ะไม่น่าสุกอะดูทรงแล้ว นี่นะครับใส่ไปเลย อ๋อห่อหนาไปเหรอ อ้าวเห็นน้ำแล้วนะครับ เช็ดเท่ อย่างร้อนหอมว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับ สุกนะแต่ยังสุกไม่ดีนะครับนี่หน้าดูสีต่างจากตอนแรกนะครับยังนิ่มอยู่นิดนึง นี่ สุกนะ เหมือนไก่ต้มอ่ะ นี่นะครับสุกข้างนอกนะครับ นี่เดี๋ยวผมพลิกให้ดูนี่ รอนสันหนึ่งกระป๋องนะครับได้ไก่ชิ้นหนึ่งเนี่ยสุกแค่ด้านนอกนะครับด้านในลืมบั้งด้วยมั้ง ด้านในยังดิบอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา สรุปว่าเผาได้นะครับมีกลิ่นไหมเดี๋ยวดมให้ดู ไม่มีกลิ่นรอนสันเลยนะครับมีแต่กลิ่นไก่ไก่ย่างนะ โอเคครับในเมื่อมันไม่สุกนะครับรอนสันขวดเดียวไม่สุกเดี๋ยวเราจะใส่กองไฟโน่นกองไฟ แล้วหญ้าแถวนี้นะครับ โกยหญ้าแถวนี้ไปใส่ นี่ นะครับ แล้วนี่ไก่นะเห็นไก่อะ โยนมันเข้าไปครับ อืมใส่มันเข้าไป เก็บหญ้าแถวนี้โยนเข้าไปเลยนะครับ
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง
จะเป็นไก่อบหญ้า
ไก่อบหญ้า
สุกแน่นอน
สุกแน่นอนบอกเลย
ไฟแรงขนาดนี้
โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะนี่ไก่อบฟาง ไก่อบฟางนะครับนี่อยู่นี่ คาดว่าน่าจะสุกแหม ได้อยู่ แข็งอยู่นะ เดี๋ยว นี่นะครับ เอ้ย กินได้อยู่ มาเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูดีกว่า ที่คีบมา โอ้ย สีก็น่ากินแล้ว เชโด น้ำนะครับมีน้ำด้วย เชด สุกนะครับ นี่ ดูเนื้อข้างในเห็นนะ สุกนะ เหมือนไก่ต้มเลยอ่ะไม่ได้ไก่อบอ่ะ นี่ นี่นะครับดูเนื้อ สุกแล้วนะ กินได้กินให้ดู ดู <laughs> อร่อย ครับเหนียวเหนียวไปเยอะเลย <laughs> โอ้ก็ได้อยู่นะครับสรุปว่าก็กินได้นะครับพอดีว่าผมผมไม่หิวนะผมเลยยังไม่กิน โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้แหละมาลองเอารอนสันราดให้ดูซูมไก่เข้าไปเยอะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ